ระวัง ความขัดแย้งในภูมิภาคต่างๆทั่วโลกไม่สงบและจะปะทุขึ้นอีกรอบหรือไม่หลังจากราคาน้ำมันดิบเมื่อคืนนี่นะครับขึ้นแตะ85ดอลลาร์ใกล้เคียงกับที่ Goldman Sachs มองแล้วว่าเข้าหน้าร้อนตะวันตกเมื่อไหร่ทำใจ86ดอลลาร์ขึ้นแพงต่อแน่นะครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดย Central Retail ระวัง ความขัดแย้งในภูมิภาคต่างๆทั่วโลกไม่สงบและจะปะทุขึ้นอีกรอบหรือไม่หลังจากราคาน้ำมันดิบเมื่อคืนนี่นะครับขึ้นแตะ85ดอลลาร์ใกล้เคียงกับที่ Goldman Sachs มองแล้วว่าเข้าหน้าร้อนตะวันตกเมื่อไหร่ทำใจ86ดอลลาร์ขึ้นแพงต่อแน่นะครับท่านผู้ชมครับลองแวะมาคุยเรื่องของราคาน้ำมันดิบนิดหนึ่งนะฮะในขณะที่ตลาดซื้อขายน้ำมันดิบในต่างประเทศก็คือที่อเมริกาวันพรุ่งนี้เขาจะหยุดเนื่องจากว่าเป็นวันหยุดแห่งชาติของเขา1วันนะครับแต่กระแสของราคาน้ำมันที่มา2วันนี้ขึ้นแรงและมากเป็นพิเศษ ปกติบางช่วงการขึ้นราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกจะมาแบบนิ่มๆเงียบๆปรับฐานวันหนึ่งไปต่ออีกสักนิดและขึ้นเฉลี่ยวันละประมาณ20 30 40 50 เซนต์แต่ว่าการขึ้นแบบชนิดรัวๆวันละเหรียญกว่าบางวัน2เหรียญเนี่ยมันจะมีให้เห็นเนี่ยโดยเฉพาะติดต่อกันเนี่ยนะครับมันจะเกิดในช่วงก่อนที่จะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจแตกแล้วก็ฟองสบู่อย่างเช่นตอนปี 2008 แต่ว่าวันนี้ที่เอามาคุยเรื่องนี้เพราะอะไรทราบไหมฮะ เขากำลังจะก้าวเข้าสู่หน้าร้อนซัมเมอร์ในอเมริกาและก่อนหน้านี้เนี่ยธนาคารโกลด์แมนแซคเคยออกมาบอกแล้วครับว่าให้เตรียมตัวระมัดระวังว่าราคาน้ำมันดิบจะขึ้นผ่านจุด86ดอลลาร์ในหน้าร้อนและถ้าหากว่าผ่านจุดนี้ได้จะไปต่อแน่ทีนี้สิ่งที่กำลังผมพูดถึงก็คือว่าอะไรครับมันยังไม่เข้าหน้าร้อนดีเลยนะฮะแต่มันมาเคาะ85กว่าเรียบร้อยแล้วนะครับดู2วันนี้ราคาน้ำมันดิบขึ้นเป็นยังไงบ้างฮะ นิวยอร์กสหรัฐนะฮะ เมื่อคืนขึ้นเหรียญ24 1.5% นะฮะแล้วปิดไป81เหรียญ57ปรากฏว่านิวยอร์กสหรัฐน้ำมันเนี่ยขึ้น2วันติด3เหรียญ12เซนต์ขึ้นเฉียด 4% กลายเป็นราคาน้ำมันดิบที่สูงสุดในรอบ1เดือนกว่าที่ผ่านมาต่อเนื่องมา3วันติดละ ทีนี้ไปดูเบรนท์อังกฤษทะเลเหนือซึ่งเป็นราคาอ้างอิงมาตรฐานสากลเนี่ยนะครับปรากฏว่าเมื่อคืนก็ขึ้นเหรียญ8เซนต์และปิดที่85เหรียญ33เซนต์คือมันเกิน85ขึ้นมาแล้วนะฮะที่สำคัญเมื่อคืนขึ้น 1.3% รวม2วันติดเท่ากับน้ำมันดิบเบรนท์อังกฤษทะเลเหนือเนี่ยขึ้น2เหรียญ91เซนต์บวก 3.33% นะครับแล้วก็เลยทำให้ราคาน้ำมันดิบเบรนท์เหมือนกันกับไนเม็กคือปิดสูงสุดในรอบ1เดือนกว่าต่อเนื่องเป็นวันที่3ติดต่อกันนะครับแต่ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าไอ้การที่ราคาน้ำมันมันไล่กันมาเนี่ยถึง2วันติดกัน 3.9% ประมาณ3เหรียญกว่าๆแสดงว่าแรงส่งยังมีอีก ด้วยสถานการณ์หลายอย่างแต่ผมก็อยากจะบอกไปนิดนึงนะครับว่าถ้าจะเทียบราคาน้ำมันในเดือนเมษายนซึ่งเบรนท์เคยขึ้นไปสูงจริงเนี่ยตอนนี้มันเหลือช่วงว่างประมาณ90ดอลลาร์ ที่จะทำลายสถิติในเดือนเมษายน ก็อย่าไว้วางใจกันนะครับถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกลับมาตรงที่ว่า ปัญหาภูมิรัฐศาสตร์อันนี้ภาษานักวิชาการแต่ถ้าภาษาชาวบ้านก็คือเรื่องตีกันหรือความขัดแย้งกันระหว่างยูเครนกับรัสเซียระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮิสบอลเลาะห์ที่อยู่ในฉนวนกาซาไม่จบเรื้อรังและจะปะทุขึ้นอีกแรงๆจนกระทั่งเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับปรากฏว่า โดรนติดขีปนาวุธของยูเครน บินเข้าไปโจมตีท่าเรือที่เป็นท่าเรือที่เก็บคลังสำรองน้ำมันทั้งเบนซินและน้ำมันดิบนะฮะผลก็ปรากฏว่าอย่างนี้ครับโดรนติดขีปนาวุธยูเครนเข้าโจมตีนะครับทางตะวันตกของท่าเรือเอโซลในประเทศรัสเซีย และปรากฏว่าท่าเรือเอโซลในประเทศรัสเซียเนี่ยเป็นท่าเรือสำคัญที่ใช้ขนผ่องถ่ายน้ำมันดิบและน้ำมันสำเร็จรูปออกสู่ตลาดโลกในฐานะการส่งออกน้ำมันนะครับปรากฏว่าในช่วง 5 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับคลังเก็บน้ำมันขนาดใหญ่ที่ท่าเรือเอโซทางฝั่งตะวันตกของเมืองนี้ในรัสเซียเนี่ยนะครับมีการส่งออกน้ำมันถึง 200,000 บาร์เรลแล้วปรากฏว่าเนี่ย โดรนยูเครนเนี่ยพุ่งเข้าเป้าไปที่คลังเก็บสำรองน้ำมันเมื่อคืนที่ผ่านมาและสร้างความเสียหายในระดับหนึ่งนะครับและในขณะเดียวกันนี่คือจุดหนึ่งนะฮะแล้วก็อยู่ภายใน 24 ชั่วโมงเหมือนกันเลยก็คือที่อิสราเอล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของอิสราเอลเนี่ยครับออกมาบอกเลยนะครับว่าเขาเตือนนะฮะไม่ใช่เป็นแค่คำพูดแค่บอกเขาเตือนว่าการตัดสินใจของอิสราเอลที่จะทำสงครามกับกลุ่มฮิสบอลเลาะห์กำลังจะมาถึงเร็วๆนี้ครับโอ้โห นี่เจ้ากระทรวงการต่างประเทศอิสราเอลพูดอย่างนี้แล้วเขาขีดเส้นใต้ด้วยถึงแม้ว่าอเมริกาจะพยายามหลีกเลี่ยงจะพยายามที่จะมาพูดเจรจาจะพยายามเข้ามาล็อบบี้อิสราเอลและคู่ ขัดแย้งเพื่อหลีกเลี่ยงการใช้ปฏิบัติการโจมตีทางทหารเกิดขึ้นครั้งใหม่ เขาบอกว่าตรงนั้น ไม่สามารถหยุดยั้งอะไรได้โอ้โหแค่นี้แหละครับคืนที่ผ่านมาราคาน้ำมันถึงได้ดีดถึงขนาดนั้นนะฮะดังนั้นแล้วถ้าเราจะดูตรงนี้ ผมถึงบอกว่าอย่ามีปัจจัยสอดแทรกซึ่งเป็นสิ่งที่ผมว่าคาดเดาไม่ได้แต่ว่าพอจะมองเห็นเขาลางๆหรือสัญญาณมันได้จากกระแสข่าวหรือท่าทีความเคลื่อนไหวทั้งในแง่ทางการทูตระหว่างประเทศทั้งในแง่ปฏิบัติการการโจมตีทั้งในแง่การให้ข่าวอะไรต่างๆนี่นะครับและการเคลื่อนไหวของสัญญาซื้อขายล่วงหน้าของน้ำมันดิบทั้ง2ตลาดสำคัญของโลกหรือแม้แต่ในภูมิภาคเอเชียแสดงว่านักลงทุนไม่ไว้ใจจริงๆครับว่ามันจะมีปัจจัยสอดแทรกระหว่างทางนอกเหนือจาก 1. อเมริกาลดดอกเบี้ยช้าเร็วแค่ไหนลดกี่ครั้ง 2. สัญญาณเศรษฐกิจของการที่ว่า soft landing ของทั้งอเมริกาหรือจีนเองตอนนี้ไม่มีคำว่า soft landing แต่มันตึงตัวและขาลงจะเป็นยังไง 3. การเคลื่อนไหวของเงินดอลลาร์สหรัฐซึ่งมีผลต่อราคาน้ำมันดิบด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้ปัจจัยสอดแทรกกำลังปะทุขึ้นแล้วครับนะฮะและมันมาสอดแทรกก่อนจะเข้าหน้าร้อนซึ่งเป็นหน้าที่ทุกคนทั่วโลกรู้ดีว่าอเมริกาขับขี่ยวดยานพาหนะและใช้น้ำมันดิบในช่วงซัมเมอร์สูงมากขนาดไหนนะครับ คุณผู้ชมคิดดูนะฮะถ้ายังมีการโจมตีกันต่อและตกลงแล้วการทำสงครามหรือว่าการใช้ปฏิบัติการโจมตีกันระหว่างทหารอิสราเอลกับฮิสบอลเลาะห์เกิดขึ้นจริงอย่างที่รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศพูด โอ้โห โกลด์แมนแซกบอก86ก็เอาไม่อยู่ครับเรายังไม่อยากมองถึงว่า90จะเกิดขึ้นในช่วงของซัมเมอร์นี้หรือไม่นะฮะหมายถึงซัมเมอร์ของทางต่างประเทศมันเราก็ต้องดูกันนะครับในการช่วยเหลือกันตรงนี้แล้วก็ประหยัดน้ำมันกันนิดนึงนะฮะสำหรับการขับขี่เรื่องของน้ำมันอะไรต่างๆนะครับ